เดี๋ยวครับเดี๋ยวนิดนึงใกล้จบแล้วครับเอ้ยมึงจะออกให้กูยิงมึงชักปืนขึ้นมา อย่างนี้ซวยไหมครับแม่บ้านก็แม่บ้านนะกูลาละ อันนี้อยู่แถวชลบุรี มีอยู่เคสหนึ่งแม่บ้านอีกเหมือนกัน เราก็กำลังไปนั่งรวมกลุ่มแม่บ้านวันอาทิตย์นะครับแม่บ้านก็มานั่งรวมกลุ่มกันใต้ถุนแฟลตอยู่แถวมีนบุรีแม่บ้านก็มานั่งกันประมาณ เจ็ดแปด คนก็กำลังสาธิตสินค้าอย่างสนุกสนานเมามันผงซักฟอกยาสีฟันน้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยารีดผ้าเรียบแป้งเรียวโอออนนะครับกำลังสาธิตกันอยู่วงใหญ่เลยครับ ก็ได้ยินเสียงสามีเขาตะโกนมาจากข้างบนแฟลต เอ้ยทำอะไรกันอยู่ โซดาสองขวด เสียงสั่งโซดามาจากข้างบน ผมก็หันขึ้นไปมองผมก็กระซิบบอกเขาเดี๋ยว แฟนใครอะ ไปซื้อโซดาซะไม่เป็นไรหรอกพี่มันเสียงดังไปอย่างนั้นเอง ผมก็นั่งคุยต่อสักพักเดียวขวดเบียร์ลงมากลางวงประชุม คราวนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับแม่บ้าน นั้นประสบการณ์ตรงก็บอกถ้าจะชวนแม่บ้านก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็ต้องดูแม่บ้านที่สามีไม่มีปัญหาด้วยนะครับต้องดูแม่บ้านที่สามีไม่มีปัญหาก็โอเคก็ยังมีโชคดีอันนี้แชร์ประสบการณ์ก็ไปคุยกับแม่บ้านคนหนึ่งอันแม่บ้านคนนี้สามีชอบมาก เอาไปเลยไปพามันไปทำ Giffarine เลย ผมก็มารู้ทีหลังว่ามันจะได้มีเวลาไปหากิ๊ก พระเจ้าบางทีก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับดังนั้นวันนี้พวกเราครับว่าเข้าใจนะแม่บ้านคืออะไรที่สำคัญธุรกิจนี้เราคุยกับแม่บ้านได้เพราะว่ามันเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเขา ต้องเรียนก่อนทีนี้ในกลุ่มนี้สามารถจะประยุกต์ไปใช้กับผู้ที่เกษียณอายุได้เพราะคนเกษียณอายุส่วนมากก็เหงาเหงาอยากหาอะไรทำอยากมีเพื่อนแต่ควรเป็นผู้เกษียณอายุที่มีประสบการณ์จากการทำงานเป็นผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์การทำงานนะครับเขาจึงจะมองเห็นเรื่องราวของธุรกิจนี่คือการหารายได้เสริมจริงๆดังนั้นวันนี้ถ้าพวกเราจะมองจะเห็นว่าธุรกิจของ Giffarine มันจะยุ่งกับคนสามกลุ่มใช่ไหมครับ หนึ่งคือคนที่ทำงานประจำ สองคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัว และสามก็คือแม่บ้านหรือผู้ที่เกษียณอายุแล้วนะครับก็แปลว่าเขาจะมีเวลาในการเข้ามาทำธุรกิจกับเรามากกว่า คราวนี้เรามาดูกันทำไมเราเป็นเน้นเรื่องเวลาเพราะธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงเนี่ยมันจะต้องมีคำว่าเวลาเป็นต้นทุนนะ ดังนั้นถ้าเราไปสปอนเซอร์คนแล้วคนคนนั้นไม่มีเวลาธุรกิจนี้ก็จะเดินหน้าไม่ได้แต่เราอาจจะได้เขาเป็นเพียงแค่ user หรือผู้บริโภคนะครับ ทีนี้ขายตรงเนี่ยมันมีในบ้านเราตอนนี้พันกว่าบริษัท เยอะมากเลยฮะ เยอะจนกระทั่งเมื่อก่อนผมจะคอยจดตลอดมีบริษัทไหนเปิดใหม่จะคอยจดคอยจดคอยติดตามคอยติดตามข้อมูลข่าวสารว่าแต่ละบริษัทที่เปิดมาเนี่ยเขาขายอะไรเขาใช้แผนการตลาดแบบไหนเขามีกลยุทธ์แบบไหนซึ่งเมื่อก่อนผมจะคิด แต่ตอนนี้ยอมแพ้ไปแล้ว มันเยอะจัดครับอย่าเอ่ยโอ้โหพวกเราก็อาจารย์เคยได้ยินชื่อนี่ไหมโอ้ยงงแล้วตามไม่ไหวนะครับตอนนี้เราตามไม่ไหวจริงๆเพราะมันเยอะจัดแต่ผมเชื่อว่าอย่าไปฟังเขา เขาบอกวันนี้ถ้าเราจะทำความดีให้เชื่อในตัวเราว่าเราทำความดีถ้าเรามัวแต่จะไปค้นหาว่าคนอื่นเขาทำความผิดอย่างไรผมว่าเราเหนื่อยนะเราทำความดีของตัวเราเองดีกว่าทีนี้ก็มองว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมาอยู่ที่ Giffarine ทำไมขายตรงมีเป็นพันกว่าบริษัททำไมต้องเลือก Giffarine เรียนก่อนวันนี้เหตุเพราะว่า Giffarine เราเป็นบริษัทที่มีความพร้อมในเรื่องของการบริหารธุรกิจหรือการบริหารการจัดการครบทั้ง สี่ เอ็ม ประกอบในเรามีความสำเร็จในเรื่องของคำว่าความมั่นคง Giffarine เราเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยนะครับที่มีความมั่นคงสูงสุดมีทรัพย์สินมากที่สุดในประเทศไทยเกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทปรบมือ Giffarine สักนิดหนึ่งครับ นี่เป็นความมั่นคงที่เรามีมากกว่าทุกบริษัทในประเทศไทยนะครับไม่มีบริษัทขายตรงใดในประเทศไทยที่มีทรัพย์สินมากเท่า Giffarine เราเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงคุณหมอก็ไม่กู้หนี้ยืมสินไม่มีภาระหนี้สินกับสถาบันการเงินใดเลยนั่นแปลว่าบริษัทเราจะอยู่ในบริษัทที่มั่นคงที่สุดแม้ว่าเศรษฐกิจของบ้านเรามันจะค่อยๆถดถอยลงไปตามภาวะของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจบ้านเราในเรื่องของปัญหาทางการเมืองแต่เราก็อยู่ได้เพราะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจ consumer product และเราเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงที่สุดเขาบอกคนจะทำงานต้องมีเงินก่อนมีทุนก่อน Giffarine เราเป็นบริษัทเดียวนะครับที่เรามีทุนมากที่สุดเรามาดูที่สองครับเขาบอกว่าบริษัทไหนจะเติบโตหรือไม่ขึ้นอยู่กับบริษัทนั้นต้องมีบุคลากรต้องมีผู้บริหารที่มีประสิทธิภาพมีประสบการณ์สูงสุด วันนี้เราได้ ซี อี โอ ของเราที่มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายขายตรงมากที่สุดในประเทศไทย ทำคนเดียวอยู่กับธุรกิจเครือข่ายยาวนานที่สุดในประเทศไทยแพทย์หญิงณลินีไพบูลย์ครับปรบมือให้อีกสักครั้งหนึ่งครับ ผมเน้นเรื่องนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า ซี อี โอ หรือผู้บริหารเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดทิศทางของบริษัทกำหนดยุทธศาสตร์การทำงานของบริษัท ถ้าเราได้ ซี อี โอ ที่เขาไม่มีประสบการณ์ถ้าเราได้ ซี อี โอ ที่เขามีแค่เป็นแค่ลูกจ้างท่านนึกออกไหมฮะ ระหว่าง ซี อี โอ ลูกจ้างกับ ซี อี โอ เจ้าของกิจการอารมณ์ความรู้สึกในการหวงแหนธุรกิจเนี่ยท่านว่าระหว่างลูกจ้างกับเจ้าของเนี่ยใครหวงแหนมากกว่ากันครับ เจ้าของครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่มองเห็นว่าวันนี้เราเป็นธุรกิจที่ ซี อี โอ มาบริหารเองเจ้าของมาบริหารเองนี่คือประสบการณ์ที่สองที่ท่านต้องเลือก Giffarine จากความพร้อมข้อที่สองความพร้อมข้อที่สามเราเป็นบริษัทขายตรงบริษัทเดียวในประเทศไทยที่มีสินค้ามากที่สุด คุณภาพดีที่สุดและราคาแทบจะเรียกว่าไม่อยากจะบอกว่าถูกคุณหมอไม่อยากให้พูดคำว่าถูกแต่เรามั่นใจว่ามันถูกจริงๆเราเป็นบริษัทที่วางราคาสินค้าในราคาเดียวกับช่องทางค้าปลีก สินค้าเราหลายตัวก็ราคาถูกกว่าค้าปลีกซะด้วยซ้ำไปนี่คือจุดแข็งที่ Giffarine มีในความพร้อมและความพร้อมสุดท้ายเขาบอกว่าวันนี้ใครจะมาอวดอย่างไรก็ตาม ผลงานเป็นตัวพิสูจน์ครับบริษัท Giffarine เราก็มียอดขายที่เติบโตอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน เราเป็นบริษัทที่มีการเติบโตสูงสุดในสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์กับบริษัทที่ถือว่าเป็นขายตรงน้ำดีด้วยกันขออนุญาตนะครับตอนนี้มันมีขายตรงอยู่สองน้ำ น้ำดี กับน้ำเน่า ผมไม่ได้ว่าใครถ้าใครเขารู้ตัวเองว่าน้ำเน่าก็จะรู้ตัวเองดีน้ำเน่าอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจจะเปิดธุรกิจเลยแต่ต้องการมองเห็นเงิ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 นธุรกิจนี้คนมันบ้าคนมันชอบสินค้าชอบคนชอบขายตรงคนชอบขายตรงคนอยากได้เงินก็จะขายสินค้าได้ดีถ้าเจ้าของคิดได้แค่นี้ผมถือว่าเป็นน้ำเน่านะเพราะเขาไม่ได้มองระยะยาวเราจะเห็นขายตรงที่เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเดี๋ยวก็เปลี่ยนบริษัทเดี๋ยวก็เปลี่ยนแผนผู้บริหารเดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนจนผมจำไม่ได้บางคนเปลี่ยนชื่อก็ยังพอทนเพราะมันยังไม่เปลี่ยนนามสกุลบางคนเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลก็เลยงงไปหมดตกลงเนี่ยเขามาเปลี่ยนอะไรกันนี่คือทำไมเราต้องมอง Giffarine เพราะ Giffarine คุณหมอต้อยแพทย์หญิงณลินีไพบูลย์จุดยืนแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิสัยทัศน์ท่านชัดเจนครับ ปรบมือกันหน่อยสักครั้งดีไหมครับ เอาละเรามาดูกันหลายคนที่มองว่า Giffarine มันทำยาก ท่านอย่าเพิ่งไปมองกระโดดไปไกลนะให้ดูที่ basic พื้นฐานก่อนเขาบอกการทำ Giffarine ให้ประสบความสำเร็จแค่ทำพื้นฐานทำซ้ำๆก็สำเร็จ แต่จะมีหลายคนที่เข้ามาแล้วทำพื้นฐานไม่นิ่งไม่แน่นเขาเรียกว่าไม่ทำซ้ำเรามาดูกันครับว่า Giffarine ให้เราทำอะไรซ้ำๆเขาให้เราซื้อของใช้ซ้ำๆดังนั้น ผมมีวิธีคิดของผมว่าไอ้ผมจะดูแลองค์กรเนี่ยผมจะติดตามทีมงานของผมใครคือผู้นำระดับ Gold Star ใครเป็นผู้นำระดับ Paradise ผมจะดูตรงที่เขาซื้อของใช้และชอบสินค้าครับ นั้นวันนี้ต้องบอกพวกเราว่าเวลาติดตาม downline เวลาใครก็ตามที่สปอนเซอร์คนแล้วมานั่งบ่นนั่งต่อว่า downline ตามแล้วมันไม่รับสายโทรศัพท์ยอดไม่ค่อยมีเลย ไม่ต้องไปโทษเขาให้ดูว่าตกลงเขาใช้ของหรือเปล่า เพราะมีหลายคนที่ขึ้นตำแหน่ง Bronze Silver Gold ยังไม่เคยใช้สินค้า Giffarine เลยนะครับ หรือบางคนใช้ไปบ่นไป นี่คือ เขาไม่ได้ทำงาน basic เพราะงาน basic ก็คืองานซื้อใช้ งานที่สองคืองานขาย ทำไมเราต้องมีงานขาย เวลาผมฟังเทป ฟังสื่อจากธุรกิจเครือข่าย Network Marketing หลายหลายคน เขาก็ชอบเปรียบเทียบประชัดประชดประชัน Giffarine ว่าของเขาไม่เหมือนพี่แอมไม่เหมือนน้องกิฟ พี่แอมน้องกิฟต้องขายของ ของเขาไม่ต้องขาย ผมก็เลยถามรับประทานโทษที่มาสปอนเซอร์คนเขาไม่เรียกขายเหรอ แต่ก็ต้องมาบอกว่าถ้าไม่มียอดขายเขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคอมมิชชั่น ดังนั้นงานขายนะครับเขาบอกว่าถ้าอยากสปอนเซอร์คนเนี่ยให้ทำงานขายนำเพราะงานขายนี่แหละมันทำให้คุณได้สปอนเซอร์คน ถ้าคุณไม่ทำงานขายคนเขาจะกลัวขายตรงเขาจะกลัวการชวนเขาจะกลัวการสมัครเขาจะกลัวการ motivate แต่เขาจะไม่กลัวการซื้อของใช้ นั้นท่านต้องทำโจทย์ง่ายที่สุดก็คือเอาสินค้าไปแนะนำให้เขาซื้อใช้ครับ ถึงวันนี้ก่อนว่าถ้าเราจะชวนคนใช้ Giffarine งานง่าย ไม่มีปัญหาเลย มันจะยากตรงที่ชวนเขาทำใช่ไหมครับ ดังนั้นกรุณาทำงานง่ายเข้าไว้ อย่าเพิ่งทำงานยาก งานง่ายคืองานขาย งานง่ายต่อไปเริ่มขยับขึ้นมา หลังจากที่ downline ของเราผู้มุ่งหวังของเราเขาเริ่มใช้สินค้าจนเขาชอบแล้ว เราก็ค่อยขยับมาเป็นแนะนำเขาเป็นสมาชิก หรืออาจจะแนะนำในวันแรกที่แนะนำสินค้าหรือขายก็ได้ ถ้าเห็นว่าเขาเนี่ยใช้สินค้าจำนวนมาก และอยากได้ผลประโยชน์ นั่นคือการนำเสนอประโยชน์ การชวนสมัครเนี่ยจะมาจากการแนะนำผลประโยชน์ควบคู่นะครับ หลายคนที่ล้มเหลวจากธุรกิจของเรา คือไปชวนคนสมัครเฉยๆ แล้วไม่แนะนำผลประโยชน์ ไม่แนะนำสิ่งที่เขาควรทำผมเองไปสปอนเซอร์ downline ท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารโรงพยาบาล เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง พอคุณหมอท่านเซ็นใบสมัครเรียบร้อย ผมก็ถามว่าท่านผอ.ครับ ขอประทานโทษ ผมอยากจะทราบนิดนึง ผมจะได้วางแผนได้ถูกผอ.เซ็นใบสมัคร Giffarine กับผมวันนี้ อยากซื้อของใช้หรือสนใจหารายได้ครับ ท่านก็บอกว่าผมสนใจหารายได้คุณพีระเชษฐ์ ผมก็ถามเอาจริงปะ เริ่มสงสัย ท่านก็บอกอ๋อคิดว่าหมอรวยเหรอคิดว่าผอ ซี เก้ารวยเหรอท่านถามอ๋อไม่ไม่ไม่ผมไม่คิดอย่างนั้นเพื่อผมสงสัยเฉยๆเพราะส่วนมากที่ผมสปอนเซอร์ก็มักจะบอกว่าซื้อใช้ไงครับท่านบอกว่า ผมเข้าใจนะแต่ผมก็มีเป้าหมายของผมเหมือนกันว่าถ้าเกษียณเนี่ยผมอยากมีงานรองรับมาตอนนี้ผมเนี่ยเป็นหมอก็จริงแต่เหมือนไม่ใช่หมอเพราะเริ่มต้นเป็นผอ.โรงพยาบาลเล็กๆตั้งแต่อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แปลว่าเดี๋ยวนี้ผมฉีดยาไม่เป็นผมไม่สบายต้องไปถามหมอเลยตอนนี้คิดว่าเป็นผอ.จะรู้เรื่องเหรอตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องผมฉีดยาไม่เป็นแล้ว ผมวิเคราะห์โรคบางอย่างก็ไม่เป็นแล้วเพราะมาเป็นนักบริหารไปเรียบร้อยแล้วไงครับ ท่านก็มองว่าท่านก็สนใจธุรกิจแบบนี้เหมือนกันเห็นคนเขาคุยกันมาเยอะนะครับดังนั้นก็บอกพวกเราก่อนว่ามันแค่คุยแค่ถามกันก็รู้เรื่องแล้วจากการสมัครจากนั้นเรามาดูครับงานของเราคืองานบริการหรืองาน service มีผู้นำหลายคนนะครับที่เวลา service เนี่ยอาจจะมองว่า ไม่อยากบริการมันสั่งของนิดเดียวมันไม่คุ้ม ผมเรียนก่อนนะครับประสบการณ์ตรงของผมยาสีฟันหลอดเดียวก็สร้างพาราไดซ์มาแล้ว เขาแค่อยากได้ยาสีฟันแค่หลอดเดียว ผมก็ไปส่งเขาถึงบ้านนั่นแหละครับเพราะการที่เราเอาสินค้าไปบริการคนถึงบ้านเราจะสามารถวิเคราะห์เขาได้เลยครับว่าเราจะเอาอะไรไปเปิดใจเขาเราจะ motivate เขาแนวไหนถ้าเราได้เข้าบ้านเขา เราจะเริ่มรู้ปัญหาเขาแต่ถ้าวันนี้เราปฏิเสธการบริการแปลว่าเราไม่มีโอกาสจะรู้จักคนคนนั้นเลยนะครับนั้นการบริการก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางของการทำธุรกิจ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าแล้วเงินล้านมาจากไหน เงินล้านของธุรกิจเครือข่ายจะมาจากแผนธุรกิจและลงมือทำครับ แผนต้องเยี่ยม และเราก็ต้องลงมือทำด้วย รายได้ของธุรกิจเครือข่ายก็จะมาจากจำนวนสมาชิกที่เราให้การสปอนเซอร์หรือเราแนะนำขึ้นมาบวกกับอะไรครับบวกกับยอดธุรกิจหรือยอดซื้อขายที่เกิดขึ้นในกลุ่มและจำนวนผู้นำที่จะเกิดขึ้นในองค์กร ส่วนมากหลายคนที่มาทำ Giffarine จะเจอทางตันตรงไหนครับเจอปัญหา เจอปัญหาตรงไหนครับให้หาสมาชิกก็หาไม่ได้ ก็หาไม่ได้ ให้ถามไปต่อครับให้ขายก็บอกขายไม่เป็น ทีนี้ก็ไปฟังประชุมสิ เขาบอกเขามีเคล็ดลับเขาเรียกว่าสร้างผู้นำอันนี้ผมเคยเป็นมาก่อน คือผมคิดมาก่อนว่าผมจะสร้างผู้นำและผู้นำไปสร้าง downline ปรากฏว่าเราคิดอย่างนี้เราก็เลยได้คนที่เป็นผู้นำที่เราคิดว่าเขาเป็นแต่ถึงเวลาเขาก็ไม่เป็นเพราะเขาไม่ยอมทำงานพื้นฐานนั่นจะเห็นว่าผู้นำก็คือ สร้างไม่ได้ขึ้นมาตอนจบจนได้นะครับทีนี้เรามาดูกันเรื่องแผนนิดหนึ่ง ตอนนี้ขายตรงมันแข่งกันที่แผน หลายคนก็พยายามมองเรื่องของแผนนะครับว่าเฮ้ยแผนธุรกิจบริษัทไหนมันดีกว่ากันก็มีหลายคนเข้ามาสปอนเซอร์คนของ Giffarine เหมือนกันว่าโอ๊ยทำ Giffarine เขาทำมานานแล้วตำแหน่งไม่ขยับรายได้ไม่ขยับเลยแผนมันไม่ work ไปอยู่บริษัทโน้นดีกว่าเราก็เห็นบริษัทโน้น แล้วบริษัทโน้นก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งโผล่ขึ้นแผนเยี่ยมกว่า จริงๆแล้วแผน ก็เหมือนกับรถครับ วันนี้อยากขับเบนซ์ แผนเบนซ์ อยากขับวอลโว่ อยากขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรืออยากขับรถซุปเปอร์คาร์ทั้งหมด มันเหมือนแผนนะครับ วันนี้สมมุติเราไปเลือกบริษัทที่เขาบอกว่าแผนก็สุดยอดมาเลย ก็เหมือนกับได้รถที่ดีที่สุดมาแล้วหนึ่งคัน แต่ปรากฏว่าขับไม่เป็น